จ้า สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า อากาศมื้อนี้เป็นฮ้อนๆ คักแท้บุพี่น้อง ยังบ่ทันได้สายเลยจ้า ฮ้อนแฮงแล้ว โอ้ย ลิงน้อยตัวนี้ก็ได้เสีย <laughs> เจ้าลิงจ๋อ จ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว อันใส่บาตรใส่หยังเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็เตรียมเครื่องสังฆทาน บ่ได้เขียนฮอดชื่อ เจ้าของมีปากกากับดินสอ อันปากกากับกระดาษบ่ เออ เขียนชื่อติดแม่ เฮาลืม พ่อกับหมู่จ้ะ แม่น้องเชอรี่ บัว เฮาบ่มี เฮาบ่มี ก็ใส่เทียนอยู่นำล่ะ เฮาบ่มี จ้ะ แม่นจ้ะ <laughs> จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ยายแดงคนสวย ช่องต้าวลูกตาลจ้า
ยายแดงสวยตลอด
ทีละครั้งเนี่ย
จ้ะ
ทีละครั้งนะจ้า
สวยตลอด
ใช่จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้า
ยายแดง
มาเฮ็ดบุญอยู่วัด วัดป่า วัดป่า
ปากกากระดาษมันมีดอกหลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ไหว้พระพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันใหม่ หลังจากที่ไปทำบุญให้พ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะพี่น้อง เพิ่งกลับมาถึงบ้าน นี่หมูบ่ได้มาส่งจ้า ร้านหมูก็บ่ได้มาส่ง ว่ายังบ่เปิดเด้อพะนะ ก็เลยไปเบิ่งอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านหนึ่งก็ว่าหมูก็ยังบ่ทันได้มาส่งอีก พี่น้องจ้า โอ้ย ซั่นดอก คันมีรถก็สิได้เข้าไปเอาอยู่ตลาดอยู่แล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีรถไปเอาเนาะค่ะ ก็เลยต้องรอ เลยมันมีอยู่สองเขียงค่ะ อยู่แถวบ้านมีสองเขียงจ้ะ ก็สิได้รอสองเขียงนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นโทรมาแจ้งค่ะว่าหมูมาหรือยัง ถ้าหมูมาแล้วเพิ่นสิโทรบอกค่ะพี่น้องจ้า ก็เลยได้แต่เนื้อมา ก็จะได้เฮ็ดเนื้อก่อนจ้า ท่านใดที่สั่งหมูมามื้อนี้ ถ้าหมูบ่ทันน่ะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามื้อนี้หมูบ่ทันก็สิยกยอดเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ ต้องขออภัยหลายๆพี่น้อง เพราะว่าร้านหมูสองเขียงที่เอาอยู่เนี่ย เพราะว่ามันมีแค่สองเขียงแล้วค่ะ แถวบ้าน เพิ่นบ่มีหมู หมูบ่ทันได้มา อีกร้านหนึ่งก็บ่ทันได้เปิดจ้ะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าหมูล่าช้าแน่เนาะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้ออื่นก็สิส่งให้เบิดเลยจ้ะ สิส่งให้เบิดทุกท่าน ทุกออเดอร์ค่ะ มื้อนี้ก็สิได้ส่งเฉพาะเจ้าที่สั่งเฉพาะเนื้อล้วนๆ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าหมูมาทัน ถ้ามาทันก่อนบ่าย ก่อนเที่ยงก่อนหยังจั่งซี้จ้ะ เตยก็สิได้เฮ็ดหมูส่งพี่น้องอยู่ แต่ถ้ามันมาช่วงบ่ายก็คือเฮ็ดบ่ทันเนาะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ขออภัยพี่น้องค่ะ แจ้งข่าวกันไว้ก่อนเนาะ เผื่อมันผิดพลาดหยังเนาะค่ะพี่น้อง ขออภัยเด้อจ้า จั่งซั้นคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาแจ้งข่าวกันซื่อๆว่าหมูเฮามาบ่ทัน เขียงหมูบ่ทันได้มีหมู ร้านเขียงหนึ่งบ่ทันมีหมู เขียงหนึ่งบ่ทันได้เปิด <laughs> เปิดแต่เขียงเนื้อจ้ะพี่น้อง ถึงมื้อนี้วันพระพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง ต้องขออภัยหลายๆค่ะ ถ้าส่งช้าเนาะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนจ้า เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ